สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้า จี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
เซ้นต์ ศุภพงษ์ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ True ห้า จี
มิกทองระยา หมูบิ๊กแอสหายจากโควิด สิบเก้า แล้ว
เติ้ล ธนพลใกล้พ้นโทษแล้วหลังศาลสั่งจำคุกหนึ่งปี
จองกุก บี ที เอส ชนะโหวตคว้าตำแหน่งผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลก
Relationship with my fans, it was so wonderful.
ทอม ฮอลแลนด์ได้รับการ
I couldn't ask for a better.
ติดต่อให้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรงานออสการ์ปีนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Inside News Tonight นะคะ วันนี้อยู่กับจีน่าและพี่ปอค่ะ
สวัสดีครับจีน่า
สวัสดีค่ะ พี่ปอ
สวัสดีวันนี้หน้าตาน้องดูสดใสนะครับ ไปทำอะไรมาครับ
น้องอาจจะโบ๊ะแป้งเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ <laughs> หน้าตาสดใสก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเป็นวิถีใหม่ New Normal นะคะ
อ่า
หน้าผมเราก็ต้องทำเองพี่ปอ
อืม แต่จะถามน้องว่าน้องใส่เต็มชุดหรือเปล่า หรือว่ามาแค่ครึ่งตัวแบบพี่
เออ <laughs> ตอบแบบนี้รู้เลย
<laughs> แล้วแล้วแล้วหนึ่งสองสามเราลุกพร้อมกันไหมจีน่า
ไม่เอา <laughs> ไม่เอาเด็ดขาด ไม่เอาเด็ดขาดอืม
<laughs> เออ เออครับ
เอาเรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันดีกว่านะคะ ข่าวแรกโอ้โห
ครับ
congratulations เลยนะคะ ตบมือให้กับพรีเซนเตอร์คนใหม่ เย้
เย
ของ True ไฟว์
้
จี ของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือหนุ่มเซ้นต์ ศุภพงษ์ค่ะ เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ True ไฟว์ จี คุณโอลิเวอร์ กิติพงศ์วีระเตชะ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ได้ถ่ายภาพพร้อมมอบช่อดอกไม้นะคะ ให้กับเซ้นต์ ศุภพงษ์ เป็นการต้อนรับสู่ครอบครัว True ไฟว์ จี อย่างเป็นทางการค่ะ ด้านหนุ่มเซนเองนะคะ ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมเผยความรู้สึกผ่าน Instagram ส่วนตัวว่าขอขอบคุณ True ไฟว์ จี ขอบคุณพี่โอและทีม ที่ให้โอกาสผมได้นำเสนอเครือข่ายมือถืออันดับหนึ่ง และผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายของ True ไฟว์ จี เซนอยากเชิญชวนทุกคนมาเปลี่ยนสู่ชีวิตแห่งอนาคตที่ครบกว่า ตอบโจทย์ทุกดิจิทัลไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ True ไฟว์ จี Sense New Presenter พร้อมกับติด แฮชแท็ก ครบกับ True ไฟว์ จี ซึ่งหลังจากที่เปิดตัว Presenter True ไฟว์ จี คนใหม่ไปได้ไม่นานนะคะ ก็ได้มีแฟนๆเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีผ่าน แฮชแท็ก True ไฟว์ จี Sense New Presenter แล้วก็ แฮชแท็ก ครบกับ True ไฟว์ จี ใน Twitter จนฮอตขึ้นเทรนด์กันเลยทีเดียวค่ะ
อื
นอกจากนั้นนะคะ หนุ่มเซนเขาก็ยังโพสต์รัวๆเลยนะ
ม
ลงใน Instagram Story นั่นเองนะคะ พร้อมกับใส่
ครับ
แฮชแท็ก ด้วยว่า คบกับ True ดียิ่งกว่า เร็วครบ
อืม
แรงล้ำค่ะ
โอ้โหนี่อย่างนี้เขาต้องอย่างนี้ เหมือนคนอื่นหรือเปล่าท่าอย่างนี้เลยจำได้กันกันตะถาวรมาท่านี้เลย
ใช่ ถูกต้องทุกคนเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเครือข่ายมือถือก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ
อืม
กับ True ไฟว์ จี ค่ะ
โอ้นี่ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง True เองเนี่ยควรจะต้องมีพรีเซนเตอร์เป็นนางสาวไทยสักคนหนึ่งนะฮะ
อุ๊ย พี่ปอ
ที่เป็น spokesperson ที่สามารถที่จะพูดแล้วก็สามารถที่จะ present ดีเหมือนกับคุณบุ๋มปนัดดา
อุ๊ย <laughs> น้องกำลังจะแบบว่า
<laughs> อ๋อ
วินาทีเหมือนกำลังจะมงลงแต่ว่า อุ๊ย ไปสวมบนหัวคนอื่นแทน เอ๊ะ จังหวะมันแปลกๆนะคะ <laughs>
ตอนนี้เรามากันที่ไฮไลท์ของเรานะครับอย่างที่บอกไปเอาพี่หมูบิ๊กแอสกับคุณมิกทองระยะหายป่วยจากโควิดเป็นที่เรียบร้อยไปอัปเดตกันครับ
ค่ะ
กลับบ้านไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับครอบครัวของมือกีตาร์ชื่อดังหมูบิ๊กแอสหรืออภิชาติพรหมรักษาครับที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาแจ้งนะครับบอกตัวเองภรรยารวมถึงลูกๆเนี่ยตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า และได้เข้ารับการรักษาตัวจนหายดีแล้วนะครับวันนี้พี่หมูเองก็ได้มาแชร์ประสบการณ์นะฮะรวมถึงฝากเตือนภัยจากโควิด สิบเก้า ว่าเกิดขึ้นได้ แม้ว่าเราจะดูแลดีที่สุดแล้วก็ตาม นอกจากนี้นะฮะเจ้าตัวยังลุยงานต่อครับพร้อมปล่อยซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่ามีความสุขมากๆนะ
สวัสดีค่ะพี่หมู
สวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องราวมันก็เกี่ยวกับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเนี่ยฮะการฉีดวัคซีนเรื่องการโรคระบาดอะไรพวกนี้พอดีเลยก็อยากให้ฝากติดตามด้วยก็เรื่องราวเหมือนกับ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า คน พระเอกเนี่ยเขาไปฉีดวัคซีนแล้วก็ไปเจอคุณหมอที่เป็นแฟนเก่า
ค่ะ
อ่า
อ่า
เรื่องมันก็เป็นประมาณฝากไปถึงแฟนเพลงที่พี่น้องๆที่แสดงความเป็นห่วงมานะครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาที่แบบเราติดโควิดอย่างเงี้ยเรามีความกังวลมากน้อยแค่ไหนคะพี่หมู
ครับ สองปีที่ผ่านมาเนี่ย ครอบครัวผมไม่ออกจาก safe zone เลยคืออยู่ที่บ้านตลอดแล้วก็ผมก็เวลาผมไปทำงานไปห้องอัดเนี่ยผมก็จะไปคนเดียวผมไม่ไปซื้อกับข้าวไปอะไรเสร็จกลับมาผมก็จะอาบน้ำล้างตัวอยู่บ้านก็กินข้าวช้อนกลางตลอด
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าพอปลายปีที่แล้วเนี่ยต้องต้องไป อ่าไปเยี่ยม พ่อตาฮะคุณตาก็คือพาหลานขึ้นไปตอนปลายปีขึ้นไปที่เชียงรายครับแล้วก็
ค่ะ
ระหว่างไปเนี่ยเราก็โปรเทคตัวเองตลอดคือดูแลตัวเองดีทุกอย่างแต่ว่าก็ก็ สุดท้ายก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าไปติดมาจากไหนฮะ
อืม
เพราะว่าอาการมันมามาจาก น้องลูกคนเล็กน้องเมืองเนี่ยเขา มีอาการก่อนเราก็นึกว่าเป็นไข้ธรรมดาเพราะว่า
ค่ะ
เขา เป็นไข้เสร็จเราให้กินยา พาราแล้ว ก็หายเพราะว่าตอนที่เราขึ้นไปเนี่ยมันหนาวมากเชียงรายมันประมาณสิบโอ้โหประมาณแปดองศาเก้าองศาเราก็นึกว่าอากาศเปลี่ยนอะไรเนี่ยฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าก็โอเคก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่าเขาเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ออกไปไหนเลยมีไข้คนแรก
อืม ๆ อือฮึ
คนเล็กแล้วก็ กินพาราแล้วก็หาย
ค่ะ
พออีกวันหนึ่งก็พี่คนรองก็เป็นแล้วให้กินพาราก็หาย
ค่ะ
อีกวันหนึ่งก็เป็นพี่คนโตเป็นแล้วก็ไล่ไล่มาจนเป็นผมคนสุดท้ายของผมเนี่ยอาการออกวันที่ กลับกรุงเทพขับรถกลับกรุงเทพ
ค่ะ
ก็เริ่มแบบไข้ขึ้นมันปวดเนื้อปวดตัวอะไรเงี้ยตัวเองเนี่ยคิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่มีอาการอย่างอื่นร่วมทั้งท้องเสียหรือว่าไอหรืออะไรผมไม่ไอไม่อะไรเลยแค่เป็นไข้อย่างเดียว
อัปเดตอาการนิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้าง จริงๆมันถึงถึงขั้นที่แบบต้องลงลงลงปอดเลยไหมของพี่หมูเอง
อ๋อไม่มีเลยครับครอบครัวเราไม่มีใครลงปอดมีคนเล็กนะที่เป็นคนแรก
ค่ะ อืม
แล้วปอดเขาเป็นฝ้าคุณหมอก็เลยบอกว่าอ่ามันน่าจะเป็นการรักษาที่ เป็นเป็นการรักษาขาลงก็คือค่อยๆฟื้นตัวแต่ว่าอาการเนี่ยไม่ไม่รุนแรงขึ้นแน่นอน
เอาล่ะตอนนี้เรามากันที่พระเอกสุดหล่อคนนี้มิกทองระยะนะครับแฟนคลับก็แห่ส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบเลยที่ก่อนหน้านี้ทางต้นสังกัดเองนะครับก็มีการออกมาแจ้งว่าหนุ่มมิกติดโควิด สิบเก้า และได้รับการรักษาตัวเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้โพสต์ข่าวดีว่าตอนนี้หายป่วยแล้วทางคุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แต่ยังคงต้องทำตามมาตรการอย่างเข้มงวดนะฮะโดยกักตัวเนี่ยสิบสี่วันส่วนอาการปกติทั่วไปนะครับตอนนี้สบายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ นอกจากนี้ทางด้านพี่น้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มมิกกันเป็นอย่างมากเลยละครับ
เพจมิสแกรนด์แชร์ข่าวนะคะ พร้อมโพสต์ข้อความช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้จิจิจิราพรมิสแกรนด์พังงา ล่าสุดนะคะ ทางทีมข่าวได้ติดต่อไปยังผู้ดูแลก็แจ้งว่าจิจินั้นได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงค่ะ
อืม
โอ้ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อโอมิครอนนี่ก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
พี่ปอมีคนติดเชื้อจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
ต้อง ครับผมแล้วก็ดูเหมือนจำนวนน้อยนะแต่ว่ากลายเป็นว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นที่รู้จักในสังคมเหมือนกันนะ
อืม ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งข่าวมาอัปเดตกันนะคะ
นะครับ ครับ
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการจากไปของคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะ จากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาล เวลาโดยประมาณก็ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะคะ คุณพ่อเริ่มป่วยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่
ครับ
สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ที่ผ่านมา
อืม
ท่านอดทนแล้วก็สู้มากนะคะ แล้วก็ตอนนี้ท่านก็จากพวกเราไปแล้ว แต่จะยังคงอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปค่ะ
ครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวด้วยนะคะ ขอปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงนะคะ
ครับ
มาดูสองคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
มา
คู่หนึ่งเนี่ยเขายังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่สำหรับเรื่องราวของความสัมพันธ์ แต่ว่าอีกคู่หนึ่งดูเหมือนจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม
มีการลงรูปคู่กันใน Instagram แล้วนะคะ นั่นก็คือหนุ่มแบงค์ทิติและก็สาวพิมฐานั่นเองค่ะ แต่คู่แรกที่เราจะมาอัปเดตกันนั่นก็คือสาวใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ หลังจากที่ชาวเน็ตนั้นต่างพากันสงสัยความสัมพันธ์ของนักแสดงนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก แล้วก็นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติชื่อดังนะคะ ปอป้อซับซีรีค่ะ ที่มีโมเมนต์หอบดอกไม้ช่อโตไปยินดีกับสาวใบเฟิร์นหลังได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม แถมช่วงสิ้นปีนะคะ ทั้งคู่เนี่ยยังร่วมทริปเดินทางไปเที่ยวกันที่ภูเก็ตอีกด้วย งานนี้สาวใบเฟิร์นนะคะ จึงต้องออกมาเปิดใจชัดๆถึงความสัมพันธ์แล้วก็กระแสจิ้นในครั้งนี้ค่ะ เธอก็บอกว่าใบเฟิร์นกับปอป้อเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันจริงๆ ถ่ายรายการด้วยกันก็เฮฮานะคะ เวลาเพื่อนไปแข่งเราก็ไปเชียร์ พอกลับมาก็พาเพื่อนไปเที่ยว แต่หลังจากที่ไปเที่ยวกลับมาเพื่อนหายไปเลย ไม่ค่อยทักมานะคะ สงสัยจะเสียความรู้สึก เธอบอกอย่างนี้นะ ใบเฟิร์นเนี่ยยังย้ำอีกนะคะ ว่าสถานะกับปอป้อไม่มีอะไรจริงๆ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมีแต่ความหวังดีต่อกันค่ะส่วนทางด้านคู่จิ้นกับพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างนายณภัทรนะคะ ที่หลายคนยังคงจับตาลุ้นให้ใบเฟิร์นกับนายเนี่ยเป็นคู่จริง โดยทั้งสองก็ได้เผยว่าเป็นเพื่อนกันมีปัญหาอะไรก็ชอบเล่าให้กันฟังนะคะ อีกทั้งยังเผยว่าแม่หมูเนี่ยชอบแล้วก็รักใบเฟิร์นมากๆเลยล่ะค่ะ อ่าส่วนอีกคู่นะคะที่ถูกจับตามองสถานะความสัมพันธ์มาสักระยะ อย่างคู่ของนักแสดงหนุ่มสุดหล่อแบงค์ทิตินะคะและเน็ตไอดอลสาวสวยพิมฐาฐานิดา จากที่ก่อนหน้านี้หลายคนเนี่ยต่างสงสัยว่าทั้งคู่นั้นกำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่า หลังไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์ใน Instagram แซวกันอยู่บ่อยๆ ดูมีความสนิทสนมกันพอสมควรนะคะจนทำให้เหล่าชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างพากันลุ้นถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้มากกันเลยทีเดียว ว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวกันสักที ล่าสุดนะคะทางด้านหนุ่มแบงค์ได้โพสต์ภาพลงใน ไอ จี Story นะคะกับสาวพิมฐา ขณะที่ทั้งคู่นั้นได้ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันค่ะ แถมทางด้านพิมฐาเองก็ยังนำภาพดังกล่าวนั้นไปโพสต์ซ้ำอีกด้วย ไม่รู้ว่านี่เป็นการเปิดตัวแล้วหรือเปล่านะคะ แต่ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับนั้นโอ้โหเขาฟินกันไม่น้อยค่ะ และจากนี้คิดว่าจะต้องมีภาพหวานๆน่ารักน่ารักของทั้งคู่มาให้เห็นกันอีกแน่นอนนะคะ รอลุ้นแล้วก็เฝ้าเชียร์กันต่อไปค่ะ อืมเอาจริงๆคู่ของพิมฐากับแบงค์เนี่ยเขาก็ชัดเจนมาเรื่อยๆมาตั้งนานแล้วนะคะ
อ่า ครับ
ตั้งแต่ช่วงที่ติดโควิดนะพี่ปอ
อืม ครับครับแต่น้องใบเฟิร์นนี่คือเอาจริง
อืม
ดารานักแสดงคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยก็คือน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยแหละ
นี่สเปคนะสเปค
แล้วผมก็เคย เป๊กเป๊กเป๊ก
<laughs>
<laughs> ตอนนั้นผมเคยถามเลยนะว่าเอ๊ะน้องเขามีแฟนหรือยังผมถามเหมือนกับแบบคนในแบบในวงการที่อาจจะแบบรู้ว่าน้องเขามีใครอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
รู้สึกว่าเขาจะมีแบบเหมือนแบบเป็นแฟนหนุ่มนอกวงการอะไรอยู่แล้วหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะ
อ่า
ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เขาบอกผมมานี่เขา confirm หรือเปล่าหรือเขาเขาเองเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไง
ค่ะ
เออใช่ไหมแต่ก็ใบเฟิร์นครับขอให้น้องโชคดีนะครับเอ๊ะ
อ่า อืม ใบเฟิร์นคะพี่ปอทำแบบนี้กับทุกคนค่ะ <laughs> แจกหัวใจให้ไปทั่วเลยนะคะ
ผมมีหลายใจ
เอามีหลายใจโอเค
<laughs> ไม่ใช่
ที่บ้านชินแล้วเนาะ
ที่ว่า
<laughs> พี่สภาพพี่พีทเดินออกมานะคะแซวแซว
เอามาเรื่องนี้มาเรื่องนี้แล้วกันมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้มากกว่าเรื่องของตัวผมนะฮะก็คือหยิ่นกับวอนะครับรวมถึงน้องพร้อมด้วยสามคนนี้ล่าสุด
<chuckles> ค่ะ
ไปเป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อยทางค่ายออกมาประกาศครับ นี่เลยนะครับทำเอาหลายคนนี่ใจหายแล้วก็รู้สึกเสียดายนะครับหลังจากที่ต้นสังกัดชื่อดังครับอย่าง ไทยแลนด์ได้ออกมาประกาศ และก็แจ้งข้อความนะครับบอกว่านักแสดงในสังกัดอย่างหนุ่มฮอตทั้งสามคนนะฮะมีหยิ่นอานันท์ววรรณรัตน์รวมถึงพร้อมราชภัฏได้หมดสัญญากับทางค่ายสิ้นเดือนมกราคมนี้และตัดสินใจไปเป็นนักแสดงอิสระนะครับโดยจะเลือกรับงานเองโดยทางต้นสังกัดได้ระบุข้อความนะครับบอกว่าทาง Rookie Thailand เองเนี่ยขอแจ้งให้ทราบว่าหยิ่นวอและพร้อมได้ตัดสินใจออกจากออกไปเป็นนักแสดงอิสระและพิจารณาในการรับงานด้วยตัวเองโดยสัญญาจะสิ้นสุดในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ทั้งนี้งานทั้งหมดของน้องทั้งสามคนที่บริษัทรับเอาไว้ก่อนหน้านี้ทางบริษัทยังคงรับผิดชอบเป็นผู้ประสานงานต่อจนกว่าจะเสร็จ พี่ทีมงานรุกี้ทุกคนขอขอบคุณน้องหยิ่นน้องวอและน้องพร้อมสำหรับการร่วมงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลังจากนี้ขอให้น้องสามคนประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเองตามที่ตั้งใจเอาไว้หลังจากมีประกาศไปนะครับแฟนๆเองก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับสนับสนุนทั้งสามคนแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับพร้อมไปด้วยหยิ่นวอจนติดเทรนด์ Twitter ครับ เอาละฮะตอนนี้เรามากันที่น้องแพมเปมิกานะครับสาวไทยที่ไปเป็นศิลปินที่ประเทศจีนก็คือแพมซิสหรือว่าแพม เอส ไอ เอส ผมไม่แน่ใจนะว่าอ่านแบบไหนนะครับล่าสุดนะครับได้มีการแจ้งข่าวให้แฟนๆได้ทราบกันแล้วว่าตอนนี้เธอกลายเป็นอิสระเต็มตัวนะครับโดยมีการโพสต์ข้อความลงใน Twitter ส่วนตัวนะครับบอกว่าทุกคนคะตอนนี้แพมเป็นศิลปินอิสระแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนแพมและเป็นเพื่อนๆนะครับโดยมาโดยตลอดขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะและก็ขอโทษด้วยที่ทำให้บางคนต้องผิดหวังแพมรักทุกคนนะคะแพมอยากขอบคุณทั้งทีมงานทั้งแฟนคลับหกปีเป็นการเดินทางที่มีทั้งความสนุกสนานและความท้าทายเป็นอย่างมาก จะเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีในหัวใจตลอดไปค่ะตอนนี้ถึงเวลา ที่จะเป็นก้าวใหม่ของแพมแล้วยังไงก็ฝากทุกคนติดตามแพมต่อด้วยนะคะหวังว่าทุกคนจะรอแพม cover เพลงใน YouTube นะคะนะครับสำหรับน้องแพมเองนะครับก็เป็นศิลปินไทยที่มีผลงานอย่างเพลงแฟนเธอและใครเพื่อนเธอก่อนที่จะไปร่วมแข่งขันในรายการร้องเพลงนะครับอย่าง The Coming One ที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็ได้เซ็นสัญญาเป็นสมาชิกวงนะครับภายใต้สังกัด วา จี จี วา Entertainment ของประเทศจีนครับในปี สองพันยี่สิบ และเธอก็ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมเวทีนะครับ The Coming One อย่าง วี จี และ Nono นะครับแล้วก็มีผลงานเพลงอย่าง My Dear นะฮะ Let Nest Together แล้วก็มีอัลบั้ม อี พี นะครับที่ชื่อว่า Dancing Liquor ครับ ยุคนี้นี่สังเกตได้นะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เลือกเลือกที่จะไปเป็นนักแสดงอิสระกันเยอะขึ้นนะเพราะว่าผมว่าตั้งแต่มันมีโซเชียลเนี่ยจริงๆแล้ว
อืม
มุมมองนะบางคนก็มีความรู้สึกว่าเออก็ไม่จำเป็นจะต้องมีค่ายอีกต่อไปสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยก็จะเลือกไปเป็นนักแสดงอิสระครับ
ค่ะ อืม ใช่ แล้วก็เหตุผลส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าอยู่กับค่ายเนี่ย ค่ายก็จะดูบทให้
อืม
คอยที่จะมีการแบบ
อ่า
ครีเอต คาแรกเตอร์ ต่าง ๆ ถ้าเกิดว่าเป็นอิสระปุ๊บ เขาก็สามารถที่จะเลือกรับบทซีรีส์ต่าง
ใช
ๆ ได้แบบหลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
่ ถูกต้องครับผม
มาดูน้องพลอยชมพูกันบ้างดีกว่านะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการนำเงินเก็บนะคะ
โอ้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 
ก้อนสุดท้ายในชีวิตที่เธอบอกเนี่ยนะ ก็มาทำเพลงเองนะคะ ในรอบ สอง ปีที่หายไปกับเพลงใหม่ Location แต่ปรากฏว่าตอนนี้นะคะ มีค่ายเพลงค่ายหนึ่งค่ะ โทรไปดักกับสถานีวิทยุต่างๆนะคะ บอกว่าไม่ให้เปิดเพลงของน้องพลอยชมพู ซึ่งเธอเนี่ยก็ตกใจมากนะคะ
อืม
ก็รีบออกมาเปิดใจในเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ เดินหน้าชี้แจงเต็มที่นะคะสำหรับนักร้องสาวพลอยชมพู ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ Instagram นะคะโชว์หลักฐานเลยกับการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง พร้อมชี้แจงนะคะหลังจากที่ปล่อยเพลง Location แต่ว่าถูกถอดออกจากสตรีมมิ่งซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เผยว่าตนได้ส่งเอกสารหลักฐานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนนั้นตื่นตระหนก เพลงจะถูกเปิดอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีเอกสารยืนยันทุกอย่างว่าตนเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง ก่อนที่เธอนั้นจะเปิดใจถึงประเด็นล่าสุดค่ะ ว่าเธอเนี่ยได้ข่าวมาจากสถานีวิทยุรายการต่างๆนะคะ ว่ามีคนเนี่ยโทรสั่งไม่ให้เปิดเพลงของพลอยชมพู ซึ่งเธอขอไม่พูดว่าเป็นค่ายไหน ก่อนที่เธอจะโชว์เอกสารทุกอย่างอีกครั้ง พร้อมยืนยันว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของจริงๆ งานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะที่แฟนๆเนี่ยก็คือคอยติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ โอ้โฮ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
อืม
ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องพลอยด้วยนะ เพราะว่าเธอก็ตั้งใจทำเพลงนี้อย่างเต็มที่เลย
อืม
เห็นว่า สิบสี่ มกราคมนี้ก็จะปล่อย เอ็ม วี เต็มๆออกมาด้วยนะคะ
ใช่เพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งเจอปัญหาที่ค่ายดองไง
ใช่ถูกต้อง
เรื่องผลงานเธออะที่สัญญาแล้วไม่ไม่ตามสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเธอยังออกมาร้องไห้เลยนะวันนั้นน่ะ
อืม ค่ะ อืม ตอนนี้ก็ฟ้องร้องกันอยู่เรื่องราวอยู่ในศาลด้ว่ย
นะฮะอืมใช
ถ้ามีอะไร
ใช่
คืบหน้าเราก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งนะคะ
นะครับอ่ะสู้ๆนะครับน้องผมก็ติดตามเธอตอนนั้นเธอทำรายการ เอ็ม ที วี เกี่ยวกับเรื่องของรอยสักก็ยังดูเธออยู่เลยน่ารักดีนะฮะอ่ะตอนนี้เรามากันที่
อืม ค่ะ
ถ้าจำกันได้เนี่ย คุณเติ้ล นะฮะเติ้ล ธนพล โอ้โหตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มากนะผมจำได้เลยว่าอ่ะต้องยอมรับครั้งนั้นนะเขาผิดจริงที่เขาเหมือนแบบไปลักลอบเอาไฟฟ้าของรัฐเนี่ยมาใช้ส่วนตัว แต่โทษของเขาเนี่ยติดคุกหนึ่งปีนะฮะหลายคนก็ตกใจเอ้ยไม่มีรอลงอาญาไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยติดคุกหนึ่งปีกับสิ่งที่เขาทำนะครับล่าสุดนะฮะแฟนสาวน้องนิวนิวเอลเด้งเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของเติ้ลเพราะว่าตอนนี้เติ้ลเนี่ยใกล้จะออกมาแล้วจากเรือนจำนะครับรวมถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยและก็คาใจในเรื่องของการจำคุกในครั้งนี้ด้วยครับ จากคดีที่ศาลฎีกานะครับอ่านคำพิพากษายืนยันตามศาลอุทธรณ์ให้จำคุกนักแสดงหนุ่มชื่อดังนะครับเติ้ล ธนพลหวานใจของนางแบบสาวเซ็กซี่น้องนิวนิวเอลเด้งกับฉายาของเธอนะฮะเป็นเวลาหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญานะครับในข้อหาของการลักทรัพย์ขโมยไฟหลวงเนี่ยมาใช้ในคาร์แคร์ ล่าสุดนะฮะน้องนิวนิวเองเนี่ยก็ได้ไลฟ์ผ่านทาง TikTok นะครับโดยในไลฟ์ของเธอก็เปิดเผยว่าแฟนหนุ่มคุณเติ้ลเนี่ยก็ใกล้จะออกจากเรือนจำในเร็วๆนี้เรียกว่าอิสรภาพอยู่เพียงแค่เอื้อมเท่านั้นคงไม่นานเกินรอทำเอาแฟนคลับนี่ดีใจไปตามๆกันนะครับเพราะว่าเธอยังบอกอีกบอกว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็นหน้าตาของเติ้ลอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้นะครับมีข่าววงในเปิดเผยอย่างนี้ครับบอกว่าคดีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนวงในบอกว่าคดีอื่นๆที่หนักกว่านี้เนี่ยยังได้รอลงอาญาเลยแต่ทำไมคดีนี้ถึงต้องจำคุกทันทีก็เนื่องจากมีคนเนี่ยจ้องจะเล่นงานอันนี้มาเป็นข่าวนะเป็นข่าววงในไม่ได้มีใครออกมายืนยันนะบอกว่ามีคนเนี่ยจ้องที่จะเล่นงานเติ้ล ธนพลอยู่คนคนนั้นเนี่ยเคยขู่ว่าถ้าไม่ยอมอ่อนข้อหรือว่าขอโทษจะทำให้ติดคุกและหมดอนาคตในวงการบันเทิง ซึ่งเติ้ลเองก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครอยู่แล้วนะครับเรื่องราวก็เลยลงเอยอย่างที่เห็นจากนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าหลังจากเติ้ลออกมาแล้วจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ